ค่ะก็อยากมืดแน่นะคะอยู่ในครัว นี่คือหน่อไม้นะคะ สิแกงหน่อไม้เด้มื้อนี้ ใส่เกลือและน้ำตาลนะคะ ค่ะเพื่อให้หน่อไม้ จืดเร็วเนาะค่ะเนาะ นี่สิมา แกงหน่อไม้อีก เอาเด็ดๆเลยเนาะค่ะมื้อนี้ นี่คือใบยะนางสดๆนะคะ ค่ะนี่คือน้ำยะนางเลยค่ะ เขียวคักปัญญังเนาะ นี่คือข้าวเบื่อ นี่คือข้าวโพดหรือบักสลีเนาะ ฝักทองแล้วก็เห็ดเข็ม ผักขะแยง หมักออลอเนาะค่ะอันนี้ ลูกโดด ที่นี่นี่ดีก็ จะมาแกงแล้วเด้อค่ะที่นี่ ค่ะก็จะกรองเอา น้ำยานางเนาะค่ะเนาะ ข้าวเบื่อลงไป ค่ะสูตรไผกับสูตรมันเด้อค่ะแซ่บคือกันเนาะ นี่ดีก็เอาทุกอย่างลงไปนะคะ มีฝักทองมีข้าวโพด มีเห็ดเนาะค่ะ แล้วก็จะคนไปเรื่อยๆเนาะค่ะ พอน้ำยานางสุกกับเบื่อสุกกับทุกอย่างมันก็จะสุกเนาะค่ะ คือโอเคเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะอยู่ในครกนี่คือหยังบอ คือน้ำกะปินะคะ นี่จะตำกะปิใส่ประมาณ ช้อนหนึ่งเนาะค่ะ ก็จะใส่ลงไปนะคะ อันนี้คือสูตรแซ่บนัว ของลิลลี่นะคะ เสียงครกน่ากินมากค่ะ นี่คือน้ำกะปิ ในที่นี้นี่ก็จะใส่ตอนปลาร้านะคะ แกงหน่อไม้ต้องใส่ ปลาแดกตอนด้วยค่ะมันถึงจะเด็ด ค่ะนี่คือ ปลาแดกตอนเนาะค่ะเนาะ ที่ เฮ็ดไว้เนาะค่ะนี่ก็สิเอา เอาตอนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้สิไว้ปิ้งยาม ดำหน้าเนาะค่ะเนาะ ยามดำไห้ดำหน้าปิ้งกินอยู่ทุ่งนานี่โอ้ยสุดยอด นี่คือปลาคัง <laughs> คือการวิธี ถนอมอาหาร เป็นปลาเห็ดมาเนาะค่ะปลาที่ได้หลายๆยำปลาน้ำโขงขึ้นหลายๆเพิ่นก็สิมาเฮ็ด เป็นปลาร้านะคะหมักไว้นะคะนี่ ค่ะสูตรดั้งเดิมแต่ ปู่ย่าตาทวดเนาะค่ะวิธีแกงหน่อไม้เนาะ ต้องใส่ปลาร้าตอนนะคะ กรองเอาแต่น้ำเนาะ ค่ะสิใส่ ผักขะแยงอยู่ ทงหน้าหนึ่งนะคะเนาะ เพื่อความแซ่บนัวนะคะโอ้ย หอมผักขะแยง หุยหุย น่ากินมากน่ากินมาก ค่ะที่นี่ก็จะยุกลงนะคะเนาะ ค่ะใส่ผงนัวตาม มารยาทนะคะตามประเพณีเนาะค่ะต้องใส่ <laughs> แนวเสียบแนวนัว อุ้ย แซ่บวือแซ่บวือ มันอยู่ในครัวมันอยากมืดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ออกมาแล้ว น่ากินมากจะตักเสิร์ฟแล้วค่ะที่นี่ ตักใส่ถ้วยใหญ่ๆมันจังแซ่บเนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้ต้องกินถ้วยใหญ่ๆเด้ กินหลายๆคนอีก ออกมาแล้ว แกงหน่อไม้ อุ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ ให้ดูทุกมุมนะคะ แกงหน่อไม้นี่ต้องกินตอนเที่ยงๆนะคะ ถึงจะ เด็ดเนาะ กินยามเช้ายามแลงนี่กะบ่ปานใดเด้อ กินตอนเที่ยงๆ ค่ะแนวกินกับแกงหน่อไม้ ปลาเนื้ออ่อนนะคะเนาะ ปิ้งห่อนๆ กินกับแกงหน่อไม้นะคะ ค่ะมื้อนี้มีหลายอย่างนี่คือข้าวเกรียบเนาะค่ะ ที่นี่ดีทอด แกงหน่อไม้ ปิ้งปลาเด้อค่ะพี่น้องปิ้งปลาน้ำโขง ปลาเนื้ออ่อน ถั่ว กับหมัก แข็งเนาะค่ะหรือว่ามะเขือพวงนั่นเอง กล้วยสุก สวัสดีค่ะ กินแกงหน่อไม้ได้อค่ะเด้อ นี่คือปลาน้ำโขงนะคะ ค่ะปิ้งปลากับแกงหน่อไม้สุดยอดเลยเนาะค่ะเนาะ เอาแกงหน่อไม้ อืม ลองซิมเบิ่ง ติ๊บข้าวใหญ่ก่อนเด้อค่ะเด้อจักหน่อย แซ่บบ่ อืม แซ่บมาก กินกับปิ้งปลาเนาะค่ะเนาะ เข้ากัน มาก ลูกที่สอง กินข้ามแต่หน่อยด้วยค่ะ มันสิอ้วน ลองทิปข่าวใหม่ ลูกสุดท้ายที่มีอยู่ เดี๋ยวเขาน้อยใจ ค่ะวันนี้น้ำ เครื่องดื่มประจำวันนะคะ น้ำปลีล่า <laughs> น้ำปลีล่าค่ะใครเคยกินบ่คะ ข้าวเกรียบนะคะ ค่ะมื้อนี้อยู่บ้านเนาะค่ะ อากาศก็ร้อน ยามร้อนมาฮอดมาถึงแล้วเนาะค่ะเนาะอยู่ยากอยู่ ค่ะวันนี้คง จากกัน แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก การติดตามทุกการรับชมนะคะ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะ ที่มีให้ คนผู้หายอยู่ซุมื้อซุมื้อเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อสำหรับ การติดตามนะคะ นี่จะติดตามกลับไป ตามคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าว่าลิลลี่ยังไปบ่ฮอด บ่ถึงไผก็ อย่าฝ่าว่าฝ่าเขียดฝ่าช่างกันเด้อค่ะเด้อลิลลี่ พยายามตามกลับไปให้ถึงทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย